ตอนนี้เพื่อนๆอยู่ในช่อง Boss Garage Original นะครับ วันนี้ก็ ผมจะมาพูดถึงปัญหาเจ้า CBR สองร้อยห้าสิบ RR นะครับ ที่ผมไม่ได้เจอนะ แต่ เออมันเป็นปัญหาของรถรุ่นนี้แล้วหลายคนอาจจะเจอนะครับ แต่ผมว่าจำนวนคนที่เจอมันน้อยกว่าจำนวนคนที่ไม่เจอนะ ส่วนใหญ่รถแบบไม่ค่อยเจอหรอก เอาเป็นว่าเป็นปัญหาสำหรับ เล็กๆน้อยๆประจำรุ่นนี้แล้วกันนะครับสำหรับคนที่ซื้ออาจจะเจอนะครับ แต่ส่วนมากไม่เจอครับ อ่า เราจะมาพูดถึง สิ่งแรกเลย สิ่งแรก เพื่อนๆจะสังเกตได้ว่า เอ่ออ่างน้ำมันเครื่องนะครับ จะอยู่แถวนี้ อ่า อ่างน้ำมันเครื่องนะ นะครับ ของบางคนน่ะ มันซึม ของบางคนมัน สีลอกนะครับ มันร้อนจัดแล้วสีมันลอก แต่อันเนี้ย รถหลังจะไม่เป็นแล้วครับ รุ่นใหม่หรือรถหลังๆจะไม่เป็น เพราะว่าเขาแก้มาแล้วนะ แต่ถ้าเป็นตัวแรกๆนะครับ เขาอาจจะ เรียกไปเคลมนะครับ ส่วนตัวของผมเนี่ย ปัญหาไม่ได้เกิด แต่เขามีหนังสือเรียกไปเคลม ผมก็ไปเคลม ซึ่ง ตอนเคลมเนี่ย เขาจะให้น้ำมันเครื่องกึ่งสังเคราะห์นะครับสองขวดนะ อ่า ตอนเคลมนะครับ อันนี้คือปัญหาแรกนะ ปัญหาที่สอง ที่บางคนเจอ ก็คือซีลกระปุกน้ำมันเบรกนะครับรั่วแล้วมีมีน้ำมันเบรกไหลออกมา แต่ผมว่าส่วนใหญ่อะแม่งไม่รั่วหรอก ส่วนใหญ่แล้วเกิดจากการถ่ายน้ำมันเบรกแล้วก็ใส่ไม่ถูกวิธี หรือถ่ายไม่ถูกวิธี มันก็จะรั่วจะซึมจะพังนะครับ อันนี้ของผมเนี่ย ไม่เป็นนะผมผมไม่เป็น ผมรถประมาณสามปีแล้วไม่เป็นนะครับ ตรงนี้ผม ค่อนข้าง ซีเรียสกับการ service นะครับ ผมจะทำเองซะส่วนใหญ่มันก็เลยจะไม่ค่อยมีปัญหาอะไรนะครับ อย่าง อย่างที่สามนะครับ ที่บางคนเขาเป็นอ่ะ ก็คือ สปริงเกียร์สปริงเกียร์ที่อยู่ข้างในเนี่ยครับ อ่าสปริงเกียร์นะครับ มันหัก สปริงมันหัก มันจะมีสปริงอยู่เวลาเรากดเกียร์เนี่ย มันจะมีสปริงอยู่ ในการแบบดันดันสลักเกียร์นะครับ สปริงมันหักนะครับ อันนี้รถผมก็ไม่เป็นนะ แต่ผมเห็นคนเป็นอยู่นะครับ ซึ่งต่างประเทศก็เป็นนะครับ ของเราก็มีเป็นบ้างนะครับ อันนี้ผมไม่รู้ว่าเกิดจากการใช้งานแบบ แรงหรือว่าสปริงมันล้าหรือสปริงมันไม่ดีหรือเปล่านะครับ ก็หักก็ต้องเปิด เปิดแข้งนะครับ ถอดคลัตช์ แล้วก็มาเปลี่ยนสปริงแค่เปลี่ยนสปริงตัวเดียวครับ <laughs> อาจจะต้องแบบ ถ่ายน้ำมันคงน้ำมันเครื่องนะครับหรือเยอะแค่มาเปลี่ยนสปริงตัวเดียวข้างในนะครับ อันนี้คือปัญหาที่สาม อ่าสามปัญหาแล้วนะ ต่อมานะครับ อืม ปัญหาที่สี่อันนี้เจอทุกคนไอ ไอท้ายเนี่ย มันลอกอันนี้ของผมเป็นนี่เพื่อนๆเห็นเลยว่าของผมเป็น นะครับลอก นะ แล้วก็ ปัญหาที่ห้าอ่าปัญหาที่ห้า คอท่อครับคอท่อมันเป็นเหล็กรมดำนะพอเลอะเลอะมากๆมันก็จะเหมือนกับขึ้นสนิมหรือว่าสีลอกออกนะครับ หรือว่ามันไม่สวยนั่นเองอะครับเพราะว่าอย่าง ซี บี อาร์ ห้าร้อยยังให้คอเลตเลยนะ ไอตัวนี้นี่แบบแย่มากให้รมดำนะครับ คือผมเข้าใจแหละว่าให้มันดูดุดันแต่ว่าวัสดุมันไม่สมกับราคานะอันนี้ผมผมขอติหน่อย นะครับ อืม ห้าแล้วเนาะ เท่าไหร่แล้ววะหนึ่งสองสามสี่ห้าอ่ะห้าจุด นะครับห้าจุด แล้วก็ อืม ห้าจุดเนาะเดี๋ยวผมคิดก่อน ตอนนี้ห้าแล้ว ปัญหาที่หก อ่าปัญหาที่หก บางคัน อ่านี่นี่ปัญหาที่หก บางคันเวลากดไฟสูง มันไม่ค่อยมันไม่ค่อยติดติดบ้างไม่ติดบ้างนะครับอันนี้แก้ได้ ก็ซื้อพวกสเปรย์ทำความสะอาดแผงวงจรมาฉีดข้างในนะครับถอดออกมาฉีดก็หายอ่า ปัญหาที่หกนะครับ ก็หลักๆจะ มีอ้อปัญหาที่เจ็ด นะปัญหาที่เจ็ดบางคนเป็น เอ่อ เซนเซอร์ นะครับเซนเซอร์ท่อ โอ ทู เซนเซอร์เซนเซอร์วัดอากาศนะครับอืมเซนเซอร์วัดอากาศอ่าอยู่นู่นเห็นไหมครับ ของบางคนมันจะมีปัญหานะครับอ่าเดี๋ยวผมให้ดูทางนี้ นี่ บางคนมันจะมีปัญหานะครับโค้ดขึ้น นะครับ อาจจะน้ำเข้าหรือสายสายไฟขาดหรือว่าเวลาล้างรถแล้วขึ้นอะไรอย่างเงี้ยนะครับก็เซ็นเซอร์ตัวนี้เลย อาจจะลองเป่าให้แห้งนะครับอาจจะหายแต่บางคนไม่หายก็ต้องเปลี่ยนนะครับรี รีลบโค้ดเฉยๆอ่ะมันไม่หายนะครับเดี๋ยวมันก็ขึ้นอีกเพราะว่ามันไม่ได้รับการแก้ปัญหาเนาะเอออ่าประมาณนี้ แล้วก็ปัญหาต่อไป ปัญหาต่อไปบางคนก็จะเป็นเรื่องความร้อนครับ ความร้อนแต่จริงๆผมว่าไม่ค่อยเป็นหรอก นะ หลักๆแล้ว ฝาหม้อน้ำอาจจะเสีย นะครับฝาหม้อน้ำหรือว่าใส่ไม่ตรงสเปคนะครับแต่ถ้าเป็นของเดิม อาจจะฝาเสียก็ได้ หรือบางคนไปใส่วิงใต้ตรงเนี้ย แล้วลมมันไม่พัดหม้อมันร้อนนะครับอันนี้ก็นับก็ได้ไม่นับก็ได้เนาะ หลักๆปัญหามันจะมีอยู่แค่นี้แหละครับมีไม่เยอะ นะครับ ที่ผมเห็นอยู่ใน กลุ่ม ทั่วไปนะครับ เออ แล้วก็ข้อสุดท้ายเลย ปัญหาใหญ่ๆเลย ปัญหาใหญ่ๆเลย เอาละครับ ก็ เมื่อตอนเย็นนะครับ แบตมัน หมดไปนะครับ ข้อสุดท้ายที่ผมพูดคือเครื่องยนต์ครับ จะว่าเป็นปัญหาก็ ไม่ไม่ใช่ปัญหานะ ถ้าดูแลถูกต้องนะครับสำหรับ ในกลุ่มอาจจะมีคนที่มีปัญหานะครับ เพราะว่า เก่งกว่าคู่มือรถนะครับ เก่งกว่าวิศวกรที่เขาออกแบบมานะครับ มันก็เลยมีปัญหานะครับ ส่วนส่วนตัวผมไม่ได้มีปัญหาเนาะเออ บางคนคิดว่ารถรอบจัด จะต้องใส่เบอร์เหนียวๆนะครับ อันนี้ผิดเลยครับ ผิดเลย นะครับ ต้องดูคู่มือรถครับ จะรอบจัดรอบไม่จัด ต้องดูคู่มือรถว่าเขาออกแบบมาให้ใช้ ความหนืดเบอร์ไหนนะครับ เป็นหลักนะ เพราะว่า บางคนบอกรอบมันจัด รถมันร้อน ต้องใช้เบอร์ ห้าสิบ หกสิบ เจ็ดสิบ แปดสิบ ใส่เข้ามานะครับ แล้วบางคนหนักไปกว่านั้น ข้างหน้านี่ไปใส่เบอร์ยี่สิบ สามสิบ เป็นสามสิบ เป็นอันนี้ดีกว่า เป็นยี่สิบ ดับเบิลยู หกสิบ อย่างเงี้ยนะครับ ตอนสตาร์ทรถนะครับ น้ำมันก็ไหลช้า มันหนืด มันก็ซีล ซีลลูกปืน ซีลลูกสูบ ซีลแหวน ซีลวาล์วช้ามากนะครับ ทำให้เกิดการสึกหรอสูงมากเลย แล้วก็เกิดความร้อนนะครับ ทำให้แบริ่งอาจจะละลายได้นะครับ อาจจะเป็นรอยก็ได้ ต่อให้ไม่ละลายก็ต้องเป็นรอย มันช้ามาก ตัวข้างหน้ายิ่งน้อยยิ่งดีนะครับ ส่วนตัวข้างหลังอะตามคู่มืออย่างรถใหม่อย่างเงี้ย Honda รุ่นเนี้ยใช้ สามสิบ ก็ใช้ สามสิบ นะครับ ส่วนใหญ่ Honda จะเป็น สามสิบ นะครับ สิบ สามสิบ นะครับ ก็ใส่ สามสิบ ไปไม่มีปัญหา เพราะว่า หม้อน้ำอ่ะมันคุมอุณหภูมิอยู่แล้วนะครับ ขับยังไงมันก็สามขีดนะครับ ถ้าไม่จอดเบิ้ลทิ้งเฉยๆอ่ะ ขับปกติอ่ะ หม้อน้ำมันเอาอยู่ครับ มันควบคุมอุณหภูมิอยู่แล้ว แล้วก็พอเราใส่เบอร์หนืดเนี่ย ปั๊ม ปั๊มน้ำมันเครื่องอ่ะ มันรูเล็ก ทางเดินก็รูเล็ก นะครับ มันไหลช้า มันไหลช้าแล้วแรงอัดไม่พอ มันฉีด มันต้องใช้แรงฉีดเพิ่มขึ้น ฉีดไม่ถึง ฉีดไม่ถึงไอ้พวกลูกสูบ พวกวาล์ว พวกเพลาลูกเบี้ยว ฉีด ไม่ทัน แบริ่งนะครับ มันก็ละลาย มันก็พังนะครับ พวกใส่เบอร์หนาๆเนี่ย มันทำให้เครื่องพังนะครับ จริงๆอ่ะ เครื่องลูกนี้ดีมาก มันไม่ได้เป็นปัญหานะครับ ปัญหามันเกิดจากผู้ใช้งานนี่แหละ ดูแลเองนะครับ เนี่ยข้อนี้สำคัญ ผมอยากจะบอกว่า ใครเล่นรุ่นนี้นะครับ แล้วรอบอ่ะ มัน มันจัดมาก ยิ่งรอบจัด ยิ่งคุณ คุณฉีดไม่ทันอ่ะ มันปั่นไปเยอะมากนะครับ มันปั่นรอบไปเยอะมาก มันจะเห็นผล เร็วมาก มันก็เลยเกิดปัญหากันนะครับ พวกรถซีรีส์รถแข่งอ่ะ จะเห็นได้ชัดเลยนะครับ ส่วนใหญ่ ถ้าเพื่อนๆใช้งานธรรมดาใช้ สามสิบ พอครับ จนกว่า ถึงระยะถ่ายแล้วน้ำมันเครื่องมันพองนะครับ ลองใช้สักครั้งหนึ่งถ้ามันยังพองอยู่อาจจะต้องขยับเบอร์แสดงว่าลูกสูบสึกหรอนะ แต่ถ้า เพื่อนๆเดินทางไกลเป็นประจำเลยขับที่ห้าร้อยโลห้าร้อยโลนะครับ อย่างเดียวเลยนะครับ อันนั้นอาจจะขยับมาเบอร์สี่สิบก็ได้นะครับ ให้มันมีแบบฟิล์มที่หนาขึ้นอีกนิดนึงนะครับ ส่วนใหญ่แล้วก็ใส่อัพได้แค่หนึ่งเบอร์ อย่างคันนี้สามสิบก็ใส่แค่สี่สิบนะครับ จะไม่พังนะ แล้วก็ เบอร์ที่หนืดเนี่ยมันเป็นภาระของเครื่องยนต์นะครับ มันทำให้เครื่องยนต์แบบ อืดช้านะครับ อืดช้า ทำงานได้ช้า ขยับได้ช้านะครับ มันเป็น มันไม่ใช่ข้อดีนะครับ เลือกให้มันเหมาะสมกับความต้องการของรถนะครับ ก็สรุปแล้ว ปัญหามันก็จะมีอยู่ประมาณนี้แหละ แต่ของผมไม่ถือว่าเป็นปัญหา เพราะว่า ผม รู้และเข้าใจมันว่าควรจะใช้อะไร อีกอย่างหนึ่งคู่มือก็บอกไว้ชัดเจนครับ ถ้าเราทำตามคู่มือก็ไม่ต้องเป็นห่วงนะครับ มีปัญหาก็ประกันเขาจัดการให้อยู่แล้วนะครับ แต่ถ้าเราไปเก่งรู้มาก เวลาเราไปเคลมเขาก็ไม่เคลมให้ เพราะว่าเราใช้ผิดนะครับ นะครับ ฝากไว้นะครับ ว่าใส่ของเหลว ดูคู่มือด้วยนะครับ ว่า น้ำยาหล่อเย็นต้องการอะไรนะครับ เอ่อ น้ำมันเครื่องต้องการอะไรนะครับ ประมาณนี้นะครับ ก็เดี๋ยวขอลาไปก่อนนะครับ สงสัยอะไรก็ถามไว้นะครับ ครับนี้สวัสดีครับ